สัญญาณขาดหายไปเมื่อสักครู่นี้มาถ่ายงัวอยู่มาตามข้าพเจ้ามา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เป็นไง98 98เป็นไง98เป็นไง98เลขล่างอ่ะ
น้อยแต่เคียงบินกับแต่เคียงบินยังบินได้เนาะภาษาลูกปิงปองกินเลย
นี่เป็น อ้าวมาแล้วครับเบิ่ง
คือรุ่น
นั่นนะครับ
หายแล้วครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด้อขอบคุณในความห่วงใยขอบคุณหลายๆบ่เป็นหยัง
บ่ได้ อย่างเดียวผมมาถอดเลย โอ้ยนั่นต้องมัน
มื้อนี้ฉี่สิแตกเหี่ยวสิแตกแล้วนะ ลุ้นมาตลอดนะ ทั้งสวดมนต์ทั้งไหว้พระหนูเหรอ
ครับ มาอีมา นั่นเห็นว่ามันหอดฟังแล้วมันขึ้นถึงน้ำดอก มันย่างได้ดอก เนี่ยที่จริงอ่ะคันเขาขนมาก่อนหน้านี่สิถือเลขกันมาได้งัวกับเก้าเสียกับ898คักเลยเห็นป่ะ คักเลยครับถือคัก เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เดี๋ยวมันเลิกเดี๋ยวมันเปียก กำลังล่อรุ่นนั่นละล่อรุ่นงัว
อัน
ตัวแรก
ขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะครับ
เอาเลยทายเลยจับมือน้ำบ่จับมือน้ำบ่ <laughs> เอาถ่ายเลยถ่ายเลยเอาเต็มที่เลยครับจับมือน้ำก็ได้
เพราะคนบ้านนี่อยู่กรุงเทพอยากเห็นว่าตัวเดียวหรือตัวปลอมเหมือนนั่งเขียนไป
ตัวจริงตัวจริงจับมือน้ำก็ได้
FC ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลงไปปลดลูกค้าให้มันนะ ไอ้ ขามันติดแหน่น่ะเจ้าลงไปปลดให้มัน
นี่ต้องขอบคุณทีมงานทั้งหมดนี่กำลังใจ
ลงไปปลดขาแน่น้ำให้มันติดแหน่นั่นน่ะ
มันแม่นบริซอยก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจด้วยเนี่ยส่งแรงใจมารุ่นโอ้ย
ขามันติดแหน่ข้างใต้น่ะเจ้าเบิ้งนั่นน่ะ
โอ้เป็นทนายเป็นฤาษีเหรอ ว่าไม่นั่งเอกกันยังวะ
ลงไปคนนึงไปปลดแหน่ให้มันน่ะนะมันติดแหน่นั่นน่ะ
มวยพยายามลงทุนตัวนี้โดดลง
ลงไปเลย เขาฮอดปานนี้นั่นน่ะ
นี่แหละคนทอกันมันสั่งบ่ได้คันว่ากูสิให้มึงสองคันนี่เขาเฮ็ดเลย แสดงว่ามีอำนาจ คันมีอำนาจนี่เขาเสียแล้ว
ขามันติดแหน่น่ะ
บอกเลยกับบ่เสีย เพราะว่าบ่มีอำนาจ งัวที่อยู่ฟังพุ่นกำลังงัวที่อยู่ฟังพุ่น เป็นงัวที่เลี้ยงอยู่เนิ่น มันก็เลยอยากแคะจักหน่อยหนึ่ง มาแล้วนั่นมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไป อ้าวฮอดฟังแล้วฮอดฟังแล้ว อ้าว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  เอาปล่อยเอาคือปล่อยมัน คือปล่อยเสียกอ่ะ
คันแน่จริงไปขาไม่รถ
ปล่อยแล้วครับเนี่ย เอาจักสิไปเหยียบเขาผู้ใดล่ะเบิ่งเอาเด้อไปเว้าควบกันอีกเด้อ เดี๋ยวก็จะได้เว้าควบกันอีกได้ไปเหยียบเขาผู้ใดนั่นเอามาเบิ่งทั้งพี่ เอาตบมือให้เราเด้อตบมือให้เราเด้อ ไปแล้วไปแล้ว นี่เป็นตัวแรกของการ ทดสอบวิถีชาวบ้านว่าผู้บรรยาชาวบ้านแต่ว่ามากกันด้วยความทุลักทุเล แต่ว่าก็ปลอดภัยดีครับแข็งแรงพร้อมขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงด้วยนะ เห็นไหม พูดไปแล้ววันนี้เห็นแต่ดากไวๆเลย อาบานี้เหลืออีก95ตัวพี่น้อง ผมฝากถึงกรมปศุสัตว์ ผมฝากถึงเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆแหละเขาต้องมา ออกความคิดออกแบบซอยกันแล้ว ปล่อยให้ชาวบ้านนี่สิเง่างัว โดยเฉพาะมี
คนกันเงา
คนกะเง่างัวกะเง่าค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมีอย่างกะซอยนะซอยทำดีทำดีเพื่อพ่อนะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์ผลมากแม่ดึงมายากขนาดไหน
ก็ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมอยู่ในการถ่ายทอดสดกับระมัดระวังนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในภาวะเศร้าโศกเสียใจแต่ว่าในชีวิตทั้งนี้เขาก็ต้องมาทำดีเพื่อพ่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ